สวัสดีค่ะญาญ่านะ นี่วันนี้ญาญ่ามา ม.บูรพาค่ะ เขาจัดอบรมสอนเกี่ยวกับการปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะ ไฮโดรโปนิกเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า อันนี้เป็นโรงเรือนนะคะ แล้วก็เป็นระบบการจัดการน้ำนะคะ แหล่งน้ำนี่ อันนี้ก็ทำเป็นแบบว่ามาตรฐานนะคะ มีระบบเนี่ย ระบบควบคุมอากาศภายในนะคะ มีตัวปล่อย ปล่อยอากาศทำให้อากาศแบบชุ่มชื้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ทำเป็นมาตรฐานเลย นะ โดยรวมก็คือว่าวันนี้ก็จะมาสอนเกี่ยวกับ ระบบน้ำอะค่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้ยาย่าให้ดูนะคะ เมื่อกี้เนี่ยเขาจะคุยเรื่องระบบน้ำ เดี๋ยวนะคะ ก็คือเนี่ยน่ะน้ำในการปลูกอะค่ะ เขาจะมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าจุดหก ถึง เจ็ดจุดสาม นะคะ เนี่ย ก็คือน้ำ อันนี้เป็นระบบ ระบบแบบ เอ่อ น้ำไม่ ไม่ไหลวนนะคะ ระบบนิ่งอะค่ะ นะคะ เราต้องเอา เอา เอาปุ๋ยที่ขายตามท้องตลาดไปค่ะ มีปุ๋ยทั้ง เอ่อ ทั้ง ทั้งบวกทั้งลบเนี่ย ใส่ในปริมาณนั่นค่ะ แล้วก็วัดค่า คัดวัดค่า นี่ นะคะ ดูเนี่ยนะคะ แล้วก็จะมีใบแบบ แบบนี้ค่ะ ที่เขาขายตามท้องตลาด แล้วให้วัดค่าเฉลี่ยเท่าไหร่ นะคะ อยู่ในเกณฑ์ประมาณ ห้าจุดหก ถึง เจ็ดจุดสี่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความกดดังนะคะ แล้วก็ เอ่อ โดยการให้เพาะต้นกล้า เพาะต้นกล้าเนี่ยเขาก็จะเห็นว่าเอาเมล็ดต้นกล้านะคะ ไหนๆไหนย่าๆหาดูนะ เมล็ดต้นกล้าเนี่ยก็จะมีการแบบว่าเอาเมล็ดต้นกล้าเนี่ยไป ไป ไปเพาะก่อน โดยการที่ใส่กระดาษชู่ไว้นะคะ จะแช่ตู้เย็นก็ได้หรือใส่อับไว้นะคะ พรมน้ำแล้วก็ให้มันขึ้นงอกประมาณสักวันสองวันเมล็ดเมล็ดนะคะ แล้วก็มา ใส่ต้นอ่อนก่อน โดยการที่เอาเอาฟองน้ำเนี่ยชุบน้ำให้ให้ ให้ชุ่มนะคะ แล้วก็เอาเมล็ดที่เราเพาะให้แตกนี่แหละมาใส่ช่องละหนึ่งต้นหนึ่งต้น แล้วก็แช่อยู่เนี่ยประมาณเจ็ดวัน แช่น้ำเปล่าๆนะคะเจ็ดวัน แช่น้ำเปล่าเจ็ดวันเสร็จแล้วก็ เอ่อพอวันที่แปดเนี่ยค่อยมาใส่ผสมปุ๋ย ปุ๋ยก็ลักษณะเดียวกันค่ะ ผสมเท่ากันเหมือนกัน ก็คือค่าความกดด่างให้อยู่ที่ห้าจุดห้าจุดกว่าถึงหกจุดสี่นะคะ อ่า อยู่ตรงนี้ประมาณสิบสี่วันนะคะสิบสี่วันพอได้ต้นกล้าสูงขนาดประมาณเนี่ยค่ะนิ้วกว่าๆมีใบสองสามใบแล้วล่ะ เราก็ย้ายโรงเรือนมานะคะ ย้ายโรงเรือนมาอยู่ตรงจุดนี้นะคะ นี่ แล้วเขาก็จะมาใส่ช่องๆอย่างนี้ล่ะ เห็นไหมคะเขาจะมาใส่ช่องๆอย่างนี้ล่ะ อย่างเงี้ย ก็คือ ใส่ฟองน้ำนะคะ แล้วให้มีรากโผล่มาอย่างนี้ แล้วก็จุ่มไปในนี้ ให้น้ำมา ให้น้ำสูงเท่ากับ เอ่อ ถึงก้นเนี่ยแช่ได้ เห็นไหมคะ เห็นรากไหม อ่า นั่นแหละ แล้วก็คอยดูน้ำต่อไป ถ้าปลูกอย่างเงี้ยจะใช้เวลานาน อันนี้เป็นคะน้านะ จะใช้เวลาประมาณสี่สิบเจ็ดวัน ค่ะ แต่ถ้าเราปลูกเป็น เป็นใน ในดินน่ะจะเร็วกว่านะคะ ใน ในดินน่ะจะเร็วกว่า เพราะมันมีแร่ธาตุ เอ่อ ครบกว่าใช่ไหมคะ แต่ถ้าอยู่อย่างเงี้ยคือ มันก็คือมันเป็นการปลูก ปลูกเป็นแบบไฮโดรโปนิกอะค่ะ อันนี้เราสามารถควบคุมได้นะ ควบคุมได้ ควบคุมน้ำ ควบคุม เอ่อ เอ่อ วิตามินและธาตุต่างๆในน้ำได้นะคะ โอเค ระบบนู้นก็มีนะคะ ระบบนู้นก็จะเป็นแบบว่าน้ำระบบน้ำไหลวน แต่อันนี้เป็นระบบนิ่ง นะคะ โอเค วันนี้อาจารย์ก็สอนอยู่แค่นี้นะทุกคน ถ้ายังไงแล้วก็
สตรอเบอรี่ก็สูงประมาณนี้
อ่าอ่าตัวนี้เขาจะมี
สตรอเบอรี่อ่ะ
มีผงอยู่
กินได้เลย ไม่ยากเขาทำคล้ายๆนี้แหละแล้วพี่
ไอตัวนี้นะคะ
พี่เด็ดกินเลยนะ
นี่ อันนี้ก็คือเป็น
พี่เด็ดกินเลย หมายถึงพี่ว่าโอเคเพราะว่าปกติสตรอเบอรี่มันอยู่กับพื้นดินใช่ไหม
อันนี้ถ้าเกิดว่าบางคนเขาต้องการรักโลกนะคะ รักโลกเขาก็จะใช้ไอตัวนี้ผสมกัน
แล้วเราก็เป็นปัญหาว่าอุ้ยมันจะสกปรกมันจุ่มลงไปกับดิน
แทน ฟองน้ำ แทนฟองน้ำ
แล้วเราเหมือนเรากินทรายกิน
เพราะเวลาใช้ทิ้งเนี่ยก็เหมือนกับว่ามันย่อยสลายได้เอง
อะไรนึกออกไหม ใช่ญี่ปุ่น
แต่ส่วนฟองน้ำเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ย่อยสลายเนาะ
เขา อัพขึ้นมา
แต่ว่า
เออ
ราคามันก็จะถูกกว่าท้องตลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะส่วนมากการใช้ครั้งหนึ่งเขาก็ทิ้งกัน เพราะว่าเขาจะไม่ใช้ต่อเพราะกลัวเรื่องเชื้อราเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ ส่วน เอ่อ ตัวปุ๋ยของเขาเนี่ยก็สามารถซื้อทั้งตามหาตามร้านค้าทั่วๆไปได้นะคะทุกคน โดยรวมก็วันนี้นะคะแค่นี้แหละนะคะทุกคน เดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรเพิ่มเติมญาญ่าบอกนะทุกคนนะ